จากเหตุการณ์ฝนตกหนักเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้เกิดดินโคลนถล่มทับบ้านเรือนชาวบ้าน บ้านห้วยขาบ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขา มีบ้านเรือนถูกดินถล่มทับถึง หก หลังคาเรือน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด แปด รายด้วยกันครับ จึงได้มีการอพยพชาวห้วยขาบทั้งหมู่บ้าน หกสิบ ครัวเรือน ประชากร สองร้อยห้าสิบสาม คนลงมาพักอาศัยที่บ้านพักชั่วคราว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม จากเหตุการณ์ร่วมๆ สาม ปีก่อนที่บ้านห้วยขาบจังหวัดน่าน ภัยธรรมชาติครั้งนั้นนอกจากจะทำให้หลายๆคนต้องสูญเสียที่อยู่อาศัย บางครอบครัวครับต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปย้อนรอยอดีตเหตุการณ์ในครั้งนั้นกันครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนจะเคยเป็นหมู่บ้านที่มีชาวลัวอาศัยกันอยู่มากมายครับ แต่ที่นี่ครับก็คือที่ที่เคยประสบภัยพิบัติในเรื่องของดินโคลนถล่ม แต่ก็ยังคงเหลือร่องรอยครับให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น นึกภาพไม่ออกจริงๆนะครับว่าชาวบ้านในวันนั้นเขาจะรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอดีนะครับเห็นชาวบ้านอยู่ เดี๋ยวลองไปพูดคุยกับเขาดูครับเผื่อจะเป็นกลุ่มคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้โห แหมนั่งกำลังคัดเมล็ดพันธุ์เลย เมื่อกี้ผมผมเดินผ่านด้านหน้าครับ
จ้า
เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุประสบภัยพิบัติคือดินถล่ม
ใช่จ้ะ
ตัวพี่เองเป็นคนในหมู่บ้านนี้ด้วยไหมครับ
ใช่
อ๋อ อยากรู้เหมือนกันครับวันนั้นเหตุการณ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไงบ้างฮะ
ก็เถอะก็มองไปอย่างนี้เลย แล้วก็ ภูเขาถล่มลงมา
อืม
ถล่มลงมามีเสียง บุ้ม เหมือนระเบิด แล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ เสาไฟฟ้าก็โค่นหมด
อืม
ตุ้มตุ้มระเบิด ต้นไม้ใหญ่ลงมา ก้อนหินใหญ่ลงมาทับบ้านบ้านก็ กระเด็นขึ้นแล้วก็ลงมาอีกบ้านอ่ะ
โอ้บ้านมันกระเด็นขึ้นเลยฮะ
กระเด็นขึ้นข้างบนแล้วก็ลงมา ก็ลงมาอย่างนี้
โอ้โห นานไหมช่วงระยะเวลาที่มันดินสไลด์ถล่มครับ
ก็ไม่นาน ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
อืม
พี่สาวหนูน่ะ ที่ที่นั้น เขายังหลับอยู่
อืม
ไม่รู้เรื่องแต่ดินก็มาที่บ้านเขาแล้ว
โอ้
เขาไม่รู้เรื่อง วิ่งไปบอกเขา แต่บ้านข้างๆตายหมด
ครับ ดินที่มันลงมาสไลด์นี่ หนาขนาดไหนนะฮะ
หนามากเลย
ท่วมบ้านเลยฮะ
ท่วมเลยไม่ไม่เห็นบ้านเลยสี่หลังอ่ะไม่เห็นสักบ้านเลย
โอ้ โอ้
ไม่เหลือเลย
อืม
ไม้อะไรก็ไม่เห็น เขาเอาไมโครขุดเอา
อืม แต่ถึงเจอ
เจอคนอยู่ข้างล่าง
คนเสียอืม ที่มีความหวังไหมตอนที่ขุดหาเผื่อจะรอดฮะ
อืม
อืม
ไม่มี
<sighs> ก็ผ่านพ้นไปสามปีแล้วเนาะ
จากนี้แล้ว
คนที่อยู่ก็ต้อง
อืม
เดินต่อนะครับ
อยู่ต่อค่ะสู้ชีวิตแล้ว
<laughs> แต่เวลาเดี๋ยวจะค่อยๆเยียวยาเราเนาะครับ
อืมจ้า
ครับเป็นกำลังใจนะครับผม
ค่ะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงเป็นไงครับ
โอ้โห ก็ดีครับแวะมาอยากจะมาคุยมาฟังเรื่องราวครับเพื่อนผมเพิ่งผ่านไปที่บ้านห้วยขาบครับแล้วก็เห็นบรรยากาศของสถานที่ที่เกิดเหตุ ภัยพิบัติดินถล่มอะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับผู้ใหญ่ นี่คือบ้านที่ย้ายเข้ามาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้สวยงามน่าอยู่เลยนะครับ
ครับ
อยากคุยเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเช่นด้านไหนกันครับ
ได้ครับผู้ใหญ่ครับเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในหมู่บ้านเรายังไงบ้างฮะ
นอกจากมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ คนได้รับผลกระทบคือทั้งหมู่บ้านสองร้อยสี่สิบแปดคน
ครับ
ต้องต้องอพยพออกจากหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านครับ
ทำไมฮะ
อ่าเนื่องจาก
คือบางหลังก็ไม่ได้เสียหายนี่ฮะ
เนื่องจาก ทางทางการนะเขาเขามาสำรวจดูแล้วเห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ปลอดภัยกลัวจะเกิดเหตุซ้ำ
อืม
ก็เลยต้องทำการอพยพปิดหมู่บ้าน
อืม อืม
ครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย
ต้องออกทันทีป่ะหรือว่าค่อยๆทยอย
ครับครับต้องออกต้องออกทันทีครับ
โอ้แล้วข้าวของเครื่องใช้ที่ติดไม้ติดมือกลับมาเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ไม่มีอะไรเลยครับมาวันนั้นก็มามาได้แต่ตัวครับเสื้อผ้าติดตัวมาชุดเดียวแค่นั้นครับ
เหรอครับ
ครับ
แล้วไปพักที่ไหนครับ
ก็ไปมาพักที่โรงเรียนสวานะครับวัดสวานะครับแล้วก็โบสถ์คริสต์ที่สวาครับ
อืม ครับโอเคไหมครับไปไปอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นการเขาเรียกหลบภัยเนี่ย
ก็พูดถึงโอเคไหมครับก็ก็ไม่โอเคครับเนาะถ้า
อืม
เนื่องจากอ่า ชาวบ้านไม่เคยไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้
อืม
ครั้งแรกในชีวิตก็เป็นเรื่องที่แย่มากๆแล้วก็
ครับ อืม
การใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นก็เป็นเอ่อเป็นสิ่งที่ยากลำบากนะครับไม่ไม่
อืม
โดยเฉพาะทางสภาพจิตใจอะไรก็ก็ไม่ดีเลยครับ
อืม ครับอืมไปอยู่กันคือทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมู่บ้านเขาแออัดนะครับความความแออัดการอยู่การกินการใช้ชีวิตประจำวันนะมัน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 ผิดมันผิดจากจากจากเดิมอะที่เคยที่เคยเป็นนะครับ
ครับ ที่เคย อืม แต่ก็เป็นแค่ชั่วคราวนี่ใช่ไหมครับไปอยู่นานไหมฮะ
ก็ก็นานพอสมควรประมาณประมาณเดือนนึงครับ
เขาแก้ปัญหายังไงต่อฮะ
หลังจากเราเราไปอยู่ที่ที่วัดประมาณหนึ่งเดือนนะหลังจากนั้นก็มีทาง หน่วยงานเนาะเขาเขาทางโดยเฉพาะหน่วยงานทางหน่วยงานพอชเนาะเขามาสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวให้
ครับ อืม
เราก็ย้ายมาอยู่แต่ตรงนั้นเขาเขา ก็เหมือนทำเป็นเหมือน แคมป์เนาะ
ครับ
หลังคาเรือนละหนึ่งห้องเขาเขาเขาแยกให้นะครับ หกหกสิบคูหา
เอ้าพอเขาจัดให้เป็นห้องห้องผมมันก็ดีครับเหมือนแยกครอบครัว
อันอันอันที่จริงแล้ว ในหมู่บ้านเนี่ยมีมีครอบครัวใหญ่นะครับบาง
ครับ
บางหลังเนี่ยมีมีถึง เจ็ดแปด คนนะครับต้องต้องอยู่ในห้องเดียวกันก็ค่อนข้างที่จะแออัดนะครับ
อืม ห้องใหญ่ขนาดไหนฮะ
ก็ก็ห้องประมาณสี่คูณสี่เมตรนะครับแต่อยู่อยู่กันประมาณแปดคนมากมากสุดคือแปดคนครับ
อืม คนนี้แทบจะนอนเรียงกันเลยนะ
ใช่ครับต้องนอนนอนเบียดกันนะครับ
เหรอฮะแล้วอยู่นานไหมครับตรงนั้นฮะ
ครับ ตรงนั้นอยู่ประมาณปีกว่า
ที่แรกอยู่เดือนหนึ่งพอมาที่ใหม่นี่อยู่เป็นปีเลยเหรอครับ
ครับ ครับอยู่ถึงปีกว่าครับ
โอ้สภาพอารมณ์ความรู้สึกของชาวบ้านเป็นยังไงฮะ
ช่วงนั้นอยู่ในที่ศูนย์พักพิงนะครับเนื่องจากห้องแคบแล้วแล้วก็คนเยอะช่วงอากาศร้อนอยู่ลำบากครับแล้วก็
ครับ
ช่วงช่วงหน้าหนาว น้ำค้างหยดใส่หัว นะครับหน้าไหนก็ไม่ดีสักอย่างเพราะว่ามันห้องมันคับแคบบางคนนะครับบางคนถึงกับ
อืม
เครียด
อืม
ทางคุณหมอมามามาตรวจสุขภาพดูว่า เขาคล้ายที่จะเป็นโรคซึมเศร้าอะไรประมาณนี้
และในฐานะที่ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ลูกบ้านประสบปัญหาอย่างนี้รู้สึกยังไงฮะ
ผมเองได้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 แต่คิดนะครับเนื่องจากช่วงนั้นนะครับพื้นที่ที่จะสร้างบ้าน ไม่มี
อืม
นะครับคิดมากผมผมผมก็คิดมากกันคุยกับลูกบ้านมาเสมอ เราต้องเราเราต้องต้องทนเราต้องสู้ไปด้วยกันนะอะไรประมาณนี้ถ้าเราแยกกันอยู่เมื่อไหร่เราเราจะไปไม่รอดตั้งแต่เกิดเหตุผมคุยมาตลอดคุยกับชาวบ้านมาตลอดก็เลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนเหมือนทุกวันนี้ไม่ไม่มีใครไปไหนสักคนเลยครับอยู่อยู่ด้วยกันจนครบครบทุกคนยังเดี๋ยวนี้ยังเป็นบ้านห้วยขาบอยู่เหมือนเดิม
อืม อืม
นะครับ
อืม
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
หลังจากประเมินเรื่องความเสี่ยงของที่ตั้งเดิมเรื่องความปลอดภัยแล้ว ปรากฏว่าไม่ปลอดภัยครับ ทางกรมป่าไม้ครับจึงอนุญาตให้จังหวัดน่านใช้พื้นที่บริเวณป่าสงวนแห่งชาติดอยภูคาป่าผาแดง ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านห้วยขาบเพียงแค่ สาม กิโลครับ และให้ใช้บริเวณพื้นที่แห่งนี้ สามสิบเก้า ไร่ในการปลูกสร้างบ้านอยู่อาศัย และถิ่นทำกินแก่ประชาชนครับ บ้านใหม่ที่เรียงรายสวยงามกว่า หกสิบ หลัง ถูกเนรมิตขึ้นจากความร่วมมือของหลายฝ่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักก็คือบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
การสร้างบ้านให้ผู้ประสบภัยพี่น้องชาวห้วยขาบนะฮะเกิดจากการที่มีอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเมื่อ
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับรัฐบาลขอให้บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดช่วยสร้างบ้านให้พี่น้อง
อืม ครับ
หกสิบ หลังคาเรือน
ครับ
สองร้อยสี่สิบสาม คนนะครับ
ครับ
จะได้มีที่อยู่อาศัยใหม่
ครับ
ทางบริษัทไทยเบฟก็ได้ขออนุญาตร่วมกับจังหวัดนะฮะให้จังหวัดขออนุญาตให้
ครับ อืม
กับกรมป่าไม้นะครับให้ที่ดินมาจำนวน
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไร่เพื่อมาสร้างบ้าน
อืม
ตอนนั้นเราก็ขอให้พี่น้องได้เลือกกันเองว่าจะ
ครับ
อยู่สองชั้นหรืออยู่ชั้นเดียว แล้วจะเอาทรงไหนก็ให้ท่านลงประชามติกัน
อืม ครับ
ก็ได้รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบชาวลัว
อ๋อ เป็นแบบชาวรั้วด้วยครับ
ที่เคยอยู่ ครับ คือเขาเคยอยู่สองชั้นใต้ถุนโล่งอย่างไรก็เอาแบบนั้นมาสร้าง
ครับ
สิ่งที่สำคัญนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับย้ำเสมอว่าในการที่ลงมาทำอะไรเนี่ยอยากให้เราได้สรรสร้างประโยชน์ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือว่าภาษาที่เรียกง่ายเรียกว่า build back better นะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาแข็งแรงกันยิ่งกว่าเดิมเรียกว่า Stronger than ever เรียกว่าอาจจะกลับมาร่วมไม้ร่วมมือกันเข้มแข็งได้มากยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบภัยที่ต้องดำเนินการให้ดีกว่าเก่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมนะครับ ควบคู่ไปกับแนวคิด ซี บี ดี ไอ เอ็ม นะครับ หรือว่าตัวย่อของภาษาอังกฤษที่มาจาก Community Based Disaster Risk Management จริงแล้วทางบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนเนี่ยเราได้มีโอกาสนะครับทำงานในส่วนงานที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับ แล้วก็ในโครงการนะครับที่ดำเนินการในส่วนของประชารัฐนะครับ ได้ความกรุณาจากพี่ๆทุกภาคส่วน
นะครับและพี่น้องก็ได้เข้ามาอยู่อาศัยแล้ว
ครับ
นะครับยังฝึกอาชีพให้ด้วยนะครับอาชีพที่เขาเคย
ครับ
ปลูกกาแฟตอนนี้มาสอนการแปรรูป
ครับ
จากเม็ดกาแฟตอนนี้ก็ได้กินกาแฟของตัวเองแล้ว
ครับ ฮะ
เพราะแปรรูปได้แล้วก็ทำขายด้วยคือลัวคอฟฟี่
ครับ
เป็นแบรนด์ของชาวลัวนะครับ
อืม
ก็ใช้ชื่อชนเผ่า มาเป็นแบรนด์ของกาแฟแล้วก็ปลูกผักปลอดสารที่มีชื่อเสียงกับฟักทองอินทรีย์นะครับ
ครับ
แล้วก็ เราได้ตระหนักถึงดีถึงว่าเมื่อให้ย้ายมาอยู่ใหม่นะต้องปลอดภัยปลอดภัยกว่าเดิม
ครับ
นะครับต้องมีวิถีชีวิตที่มีคุณภาพกว่าเดิมก็ได้ฝึกทีมกู้ชีพกู้ภัยที่เรียกว่าจิตอาสาภัยพิบัติ
อืม ครับ
ประจำบ้านห้วยขาบ
ครับ
แล้วเชิญอบตเชิญทีมกู้ชีพกู้ภัยของตำบลต่างๆมาร่วมเป็นทีมเดียวกัน แล้วก็มอบอุปกรณ์ให้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
เพื่อที่จะไปใช้เกิดเหตุได้เพราะตัวเองมีประสบการณ์ตรงมาแล้วนี้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมบ้านที่มั่นคงกว่าเดิมแล้วอาชีพก็ดีกว่าเดิม
ครับ
นะครับมีทีมที่คอยดูแลความปลอดภัยประจำพื้นที่ร่วมกับอบต
ครับ
ทั้งอบตที่เคยอยู่คือบ่อเกลือเหนือ
ครับ
กับอบตดงพญาวันนี้มาประสานกับ ชาวห้วยขาบชาวลัว
ครับ
ก็เป็นชาวเขาที่พร้อมที่จะช่วยเหลือให้ความปลอดภัยทั้งชุมชนของตนเองแล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงครับ
อืม
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โก๊แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
หลังจากผ่านเหตุการณ์ภัยพิบัติที่ถือว่าเป็นครั้งใหญ่สุดของชาวลัว ในวันนี้ชาวชุมชนได้กลับมามีชีวิตใหม่กับบ้านหลังใหม่ และอาชีพใหม่ๆ หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน เพื่อให้มีรายได้ โดยเฉพาะฤดูท่องเที่ยวปลายปีอย่างนี้ครับ คุณเทพได้เข้ามาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ครับก็หลังจากที่ชุมชนได้บ้านที่สวยงามแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ
ครับ
ชุมชนมีเรื่องราวเรื่องของการทำเกษตรที่ดีอยู่แล้วแต่จุดเด่นของการทำเกษตรของชุมชนที่เนี่ย การทำเกษตรที่เนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีในการทำเลย
อืม
แสดงว่าเรื่องราวของการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างกาแฟที่เราทำเนี่ยจุดเด่นของกาแฟของเราเนี่ยก็จะเป็นกาแฟอินทรีย์ที่ไม่ใส่สารเคมีเลย
อืม
เราก็เลยไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตของชุมชนที่เป็นแบบดั้งเดิมในเรื่องของการ ไม่ใส่สารเคมีเป็นอินทรีย์ดึงมาเป็นจุดเด่นในการขายเรื่องราวของกาแฟทั้งหมด
ครับ
เราได้ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกาแฟการเก็บเกี่ยวกาแฟจนถึงการตากและการเก็บผลผลิต
อืม
ผ่านทางการเชื่อมโยงจากทางชมรมกาแฟน่านครับและจะมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของผักครับ
ครับ อืม
เราได้มีกลุ่มผักกลุ่มขึ้นขึ้นขึ้นมาอีกเป็นอีกหนึ่งกลุ่มก็คือวิสาหกิจชุมชนคนโลกมีรักปลูกผักแบ่งปัน
อืม
ชื่อสวยมากครับ
ฮะ
เพราะว่าเราอยากจะให้เขารู้ให้เขารู้ว่าคนล้วเนี่ยปลูกผักขึ้นมาจากความรักแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกคนได้กินผักที่ปลอดภัยด้วย
อืม โอ้เยี่ยมเลยครับ แล้วนี่ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในนั้นป่ะฮะ
อยู่ครับเดี๋ยวเราไปไปพร้อมๆกันเลย
โอ้ โหอยากไปดูเหมือนกันเลยครับ
ครับผมไปเลยครับพี่
<laughs> อยากไปดูสวนกาแฟซะหน่อยฮะ
ครับผม ครับ
โอ้โห ผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้นี่เองครับ
ครับ
ผมนึกว่าสวนไม่ใหญ่ โอ้โห เต็มไปหมดเลยแดงเถือกหมดเลยนะ นี่แสดงว่าพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว จริงๆแล้วชาวรั้วนี้ ก็ทำการเก็บเมล็ดพันธุ์กาแฟเพื่อค้าขายอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอเริ่มมีหน่วยงานเข้ามาให้องค์ความรู้นี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่มีหน่วยงานเข้ามาโดยเฉพาะทางไทยเบฟ
ครับ
นะครับก็ เข้ามาสนับสนุนเรื่องการแปรรูปโดยเฉพาะเรื่องการสร้างแบรนด์เป็นของของตัวเอง
ครับ ครับ
เพื่อ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเรา
อืม
ดั้งเดิมเนี่ยเราเราทำแบบตามมีตามเกิด
ครับ
ครับก็ได้เท่าไรก็เท่านั้นไม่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 ได้เพิ่มมูลค่าอะไรมากมาย
อืม ครับ
ตั้งแต่ หน่วยงานเข้ามา
ครับ
ทางไทยเบฟทางชมรมกาแฟน่านเข้ามาให้ให้ให้องค์ความรู้เรื่องการ
ครับ
แปรรูปก็ดีเรื่องการทำแบรนด์ของตัวเองก็ดี
อืม
ทำให้ เพิ่มโอกาสให้กับ ทางเกษตรกรที่ปลูกกาแฟได้
อืม พอมีโอกาสได้นำความรู้จากที่หน่วยงานเข้ามาช่วยเราครับ มาพัฒนากาแฟของเราแล้ว มันทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
พูดถึงเปลี่ยนไปไหมครับก็ก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่า เดิมทีเรา เหมือนกับเราเราไม่มีความรู้ในการในการทำผลผลิตของตัวเองให้ให้ให้ได้มูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ
พอพอหน่วยงานเข้ามา เราก็ได้รับความรู้ใช่ไหมครับเราได้รับความรู้เราก็เพิ่มมูลค่าของสินค้า
ครับ อืม
ของเราทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ในฐานะที่ผู้ใหญ่ดูแล คนในหมู่บ้านนะครับ พอมีองค์ความรู้เข้ามาช่วยอย่างนี้ ทุกบ้านเขารู้สึกยังไงบ้างฮะ
เขาเขาก็ก็ดีใจที่ได้ที่ได้รับโอกาสนะครับชาวบ้านก็ พูดอะไรมากไม่ได้เนาะเขา
ฮะ
เขาเขาก็จะพูดตามตามความรู้สึก
ครับ
เหมือนที่ได้รับอะไรเขาก็ดีครับดีดีดีใจที่ได้รับความรู้ที่ได้รับโอกาสจากหน่วยงาน
ครับ ครับ
ที่สนับสนุน
จริงๆก็อยู่เขาเรียกเหมือนได้ชีวิตความร่มรื่นกลับมานะฮะ
ครับ
โอ้แล้วพื้นที่ก็สวยขนาดนี้ เคยคิดจะเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวไหมฮะ
อันนี้ แอบคิดอยู่ครับแอบคิดอยู่ครับถ้าหลายๆหลายๆหลายๆคณะหลายๆคนที่มามาเห็นเขาก็
อืม
แนะนำให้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  น่าจะไปแนวนี้ได้อะไรประมาณนี้ก็ก็คิดกันอยู่ครับอยากอยากจะทำให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวถ้าถ้าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวในอนาคตก็อาจจะ
ครับ
เพิ่มรายได้ให้ให้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งครับ
ครับ ครับ ผู้ใหญ่อยากจะมีอะไรบอกกับผู้ที่ประสบเหตุคล้ายๆกับเราบ้างไหมครับ ว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไงฮะ
อันที่จริงเรื่อง เหตุที่เกิดไม่ไม่ว่าจะเป็นเหตุเหตุไหนๆก็ตามที่ที่ที่ทำให้เกิดความสูญเสียเหมือนเหมือนกับห้วยขาบเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ผมอยากให้ทุกคนสู้
อืม
นะครับอย่างประสบการณ์ผมที่ผ่านมาเนี่ย ไม่กล้าจะคิดที่จะไปต่อได้
อืม
ถึงถึงขนาดนั้นนะครับว่าชีวิตย่ำแย่มากๆก็คุยกันมาเสมอว่าคุยกับลูกบ้านเราเราต้องเราต้องสู้นะ
ครับ
เดี๋ยวสักวันเราเราน่าจะเป็นวันของเราอะไรประมาณนี้ครับขนาด
อืม
ตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าบ้านเราจะอยู่ที่ไหนจะสร้างบ้านที่ไหน
อืม
คิดไม่ออกเลยแต่ต้องสู้ไว้ก่อน
ไม่ ไม่เห็นอนาคตเลยตอนนั้น
ไม่เห็นอนาคตครับอันนี้อันนี้สิ่งที่ที่แย่ที่สุดในในในชีวิตที่ที่ ช่วงที่เกิดเหตุที่ผ่านมาก็อยากให้
อืม
ถ้าถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ขอขอให้สู้นะครับแล้วแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม อืม ให้สู้แต่อย่าท้อแค่นั้นนะ
ครับครับใช่ครับ
อืม ครับ ก็ ทีนี้อยากรู้ไงนะครับว่า ผ่านพ้นเหตุการณ์วิกฤตที่มันตกต่ำที่สุดใน คือทั่วหน้าทุกคนในในชุมชนนะ อนาคตเรามองความสุขของคนในชุมชนคืออะไรฮะ
สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ ผมเน้นมาเสมอตั้งแต่เกิดเหตุ เน้นย้ำชาวบ้านมาเสมอว่า เราต้องไม่แตกแยกกัน
ครับ
เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวถ้า ถ้าลำบากเราก็ลำบากไปด้วยกัน
อืม
พูดถึงคำสุดท้ายถ้าถ้าจะถ้าจะ มีอะไรจะถ้าจะเป็นอะไรไปเนี่ยเราก็จะเป็นไปด้วยกัน อะไร
อืม
เราคุยถึงขนาดนั้น
ครับ
ถ้าเราแยกกันเมื่อไหร่เราเราจะอยู่ลำบาก
อืม
สมมติว่าถ้าวันนี้เราเรามีหกสิบหลังอย่างเงี้ยถ้าถ้าเราแยก แยกไปอีก อีกที่หนึ่งอะ
ครับ
สมมติว่ายี่สิบหลังหรือสามสิบหลังอะไรอย่างนี้ถ้าถ้าเราจะมามาอยู่ตรงเนี้ย เป็นหมู่บ้านไม่ได้
ครับ
นะครับเราจะตั้งเป็นหมู่บ้านไม่ได้เนื่องจากประชากรอะไรก็ไม่ไม่ไม่ถึงแล้วคนจำนวนน้อยอาจจะไปฝากไว้กับบ้านไหนๆก็ไม่รู้ ถ้าถ้าเราไม่ร่วมมือกันอ่า อ่าอย่างทุกวันเนี่ยก็คงจะไม่เป็นหมู่บ้านอยู่แบบนี้
อืม
อันนี้อันนี้ผมผมผมมองอย่างนี้นะครับแล้วถ้า
ครับ
ทางชาวบ้านให้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นวิธีที่คิด ถ้าถ้าเราทำสำเร็จก็ ก็จะจะเหมือนวันนี้
อืม
ผมคุยกับชาวบ้านก็ก็ ไม่ผิดอะไรไปมาก
อืมครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
แหมผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนี่ทำให้เห็นเลยนะครับว่าคำว่าความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการสู้ที่ไม่ท้อมันทำให้ทุกคนได้โชว์พลังแห่งความเข้มแข็งและสามารถก้าวข้ามอุปสรรคจนกลายเป็นชุมชนบ้านห้วยขาบได้อย่างนี้เป็นกำลังใจจริงๆนะครับ
ครับผมครับ
เหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นได้เสมอแต่ทุกครั้งคนไทยก็สามารถผ่านพ้นไปได้ตลอดครับสิ่งหนึ่งมาจากกำลังใจที่คนไทยมีให้แก่กันช่วยต่อเติมแรงใจไม่ให้ท้อและสิ่งสำคัญครับการมีสติในการใช้ชีวิตจะทำให้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุยกับลูกบ้านมาเสมอ เราต้องเราเราต้องต้องทนเราต้องสู้ไปด้วยกันนะอะไรประมาณนี้ถ้าเราแยกกันอยู่เมื่อไหร่เราเราจะไปไม่รอดเราต้องสู้นะ
อืม
เดี๋ยวสักวันเราเราน่าจะเป็นวันของเราอะไรประมาณนี้ครับขนาดตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าบ้านเราจะอยู่ที่ไหนจะสร้างบ้านที่ไหน
อืม อืม
คิดไม่ออกเลยแต่ต้องสู้ไปก่อน
อันยิ่งใหญ่ จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ